ความหวัง คือพลังที่เปลี่ยนชีวิตได้
ความหวังเปลี่ยนชีวิต
ความหวังเป็นพลังที่ขับเคลื่อนชีวิตของมนุษย์ให้มีความหมายและท้าทายในการก้าวไปข้างหน้าค่ะ ทั้งยังช่วยให้เรามองเห็นอนาคตที่ดีกว่า และมีความมุ่งมั่นในการที่เราจะพัฒนาตัวเองนะคะ แต่อย่างไรก็ตามไม่ใช่ทุกคนที่จะสามารถรักษาความหวังไว้ได้ค่ะ เมื่อเผชิญกับความยากลำบากหรือความล้มเหลว ดังนั้นนะคะ การเรียนรู้วิธีการหวังอย่างมีประสิทธิภาพจึงเป็นสิ่งสำคัญ การหมดหวังนั้นเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นได้กับทุกคนนะคะ แม้แต่คนที่ดูเหมือนว่าเข้มแข็งที่สุดในสายตาของเรา เขาหรือเธอคนนั้นก็อาจจะเคยรู้สึกผิดหวังหรือพ่ายแพ้ในบางช่วงของชีวิตค่ะ แต่ความหวังนั้นยังคงมีอยู่เสมอนะคะ
ตอนนี้อยู่ตัวคนเดียวพ่อแม่เสียหมดครอบครัวไม่มีคนเราที่เกิดมามันก็เป็นเรื่องเกี่ยวกับเงินทองนะที่เราต้องใช้ทุกวันถ้าตอนหนุ่มๆถ้าเราคิดที่สร้างสรรค์เราก็คงจะดีกว่านี้แต่ที่นี้มันเวลามันรวดเร็วเกินไปแก่ตัวมาแล้วไม่อยากจะคิดอะไรมากอยากกินอยากเที่ยวคืออยู่ที่ตัวเราหมดก็แล้วกันว่าอยากจะใช้ชีวิตยังไงทำยังไงให้มันสนุกกับชีวิตนี้ของเรา
เมื่อมีชีวิตแน่นอนค่ะ ก็ต้องมีความหวังใช่ไหมคะ การฝากความหวังเพื่อให้พระเจ้าช่วยเหลือ และสนับสนุนในสถานการณ์ที่เรารู้สึกย่ำแย่ รู้สึกอ่อนแอ หรือไม่สามารถที่จะทำอะไรได้ด้วยตัวเอง จึงเป็นส่วนหนึ่งที่สำคัญของการดำเนินชีวิตของคริสตชนค่ะ และการวางใจในพระเจ้าก็สามารถช่วยให้เรารู้สึกมีความหวัง และมีพลังในการเผชิญกับปัญหาต่างๆนะคะ
มนุษย์เราทุกคนล้วนต้องการโอกาสทั้งสิ้น ไม่มีใครเลยที่เกิดมาในโลกนี้จะไม่เคยทำความผิด ทุกคนล้วนเป็นคนที่เคยทำความผิดพลาด ซึ่งบางครั้งความผิดที่เกิดขึ้นในชีวิต อาจจะมาจากความตั้งใจหรือความไม่ตั้งใจ ดังนั้นทุกคนรู้สึกสิ้นหวังเมื่อมีการถูกตัดสินว่าความผิดนี้อภัยให้ไม่ได้ แต่มีผู้หนึ่งที่รักเรามาก และผู้นี้สามารถที่จะให้อภัยกับทุกความผิดของเราได้ ผู้นี้เป็นผู้ที่พร้อมจะมอบความหวังที่ดีให้กับเราทั้งหลาย เราสามารถรู้จักความรักของผู้นี้ได้ พระเยซูคริสต์เป็นความหวังที่ดีของมนุษย์ ดังนั้นถ้ารู้จักพระองค์พระองค์สามารถให้ความหวังอันแท้จริง และยกโทษกับทุกความผิดให้เราได้ เพื่อเราจะมีโอกาสใหม่อีกครั้ง และมีสันติสุขที่แท้จริง ในฐานะที่เราเชื่อวางใจในพระเจ้า เราจะได้พบคนอีกจำนวนมากที่ต้องการการช่วยเหลือ เราสามารถหยิบยื่นสิ่งที่เรามี สิ่งเล็กน้อยที่เรามีที่เราเป็นสิ่งที่เราสามารถหยิบยื่นให้เขาได้ และเราสามารถที่จะทำให้เกิดความหวังขึ้นในคนที่ได้รับการช่วยเหลือจากมือของคนที่เชื่อวางใจในพระเจ้า สิ่งนี้ตรงกับข้อพระวจนะคำของพระเจ้า ที่อาจารย์เปาโลได้เคยกล่าวไว้ในพระธรรมกิจการบทที่ 20 ข้อที่ 35 โดยอาจารย์เปาโลได้กล่าวไว้ว่าข้าพเจ้าวางแบบอย่างให้แก่ท่านแล้วในทุกเรื่อง เพื่อให้เห็นว่าด้วยการตรากตรำงานแบบเดียวกันนี้ เราต้องช่วยคนที่มีกำลังน้อย และระลึกถึงพระวจนะคำของพระเยซู พระองค์พระผู้เป็นเจ้า ตามที่พระองค์ตรัสว่าการให้เป็นเหตุให้มีความสุขยิ่งกว่าการรับ ดังนั้นวันนี้เราสามารถที่จะดำเนินชีวิตตามที่พระเยซูคริสต์สั่งสอนเราให้ผู้คนและท่านจะได้รับความสุขจากการได้ให้ และการให้ของเรานำมาซึ่งความหวังที่มีต่อคนอีกมากมาย และคนอีกมากมายจะรู้จักพระเยซูคริสต์จากการให้แค่เล็กน้อยของเราด้วยค่ะ ขอพระเจ้าอวยพรเราที่จะมีชีวิตที่ให้ความหวังกับคนมากมายนะคะ
เมื่อชีวิตมีปัญหา เมื่อพายุโถมเข้าใส่ ความหวังทั้งหัวใจ ขอฝากไว้ที่พระองค์ พระองค์ไม่เคยทอดทิ้ง ให้ต้องเดินอยู่ลำพัง ชีวิตคือความหวังในพระองค์